สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เราพบกับคุณครูพงพิสุทธิ์พุ่มพวง คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบางผู้ในนนทาวิทยานะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนในเรื่อง การหาร้อยละของจำนวนนับ โดยใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วนะคะว่า การเขียนเศษส่วนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ทำอย่างไร และการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในรูปเศษส่วนทำอย่างไรใช่ไหมล่ะคะ เราจะนำความรู้เรื่องนี้นะคะ มาใช้ในการเรียนการสอนวันนี้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาร้อยละของจำนวนนับได้ค่ะ ค่ะนักเรียน ครูก็มีสถานการณ์มาให้นักเรียนนะคะ เรามาดูผลโหวตเครื่องดื่มที่ชอบจากร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งกันค่ะ มีเครื่องดื่มอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เครื่องดื่มแรกเลยนะคะก็คือ มีคนชอบชานมไข่มุกร้อยละสี่สิบ ชอบน้ำส้มร้อยละสามสิบหก ชอบกาแฟร้อยละยี่สิบสี่ มีคนร่วมโหวตอยู่ห้าสิบคนนะคะ ซึ่งจากผลโหวตเนี่ย เราจะมาหานะคะว่ามีคนชอบเครื่องดื่มทั้งสามชนิดเนี่ย อย่างละกี่คน มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากมีคนชอบชานมไข่มุกร้อยละสี่สิบ หมายความว่าอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ร้อยละสี่สิบ เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อย ซึ่งเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยหมายความว่ามีคนทั้งหมดหนึ่งร้อยคน ชอบชานมไข่มุกสี่สิบคนค่ะ ดังนั้นร้อยละสี่สิบหมายความว่ามีคนทั้งหมดหนึ่งร้อยคน จะมีคนชอบชานมไข่มุกสี่สิบคนนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ร้อยละสี่สิบของจำนวนคนทั้งหมด เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยของจำนวนคนทั้งหมด ถ้ามีคนทั้งหมดห้าสิบคน จะมีคนชอบชานมไข่มุกกี่คน มาดูกันค่ะ เศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยของคนห้าสิบคน มีค่าเท่ากับเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณห้าสิบ เราจะอาศัยความรู้เรื่องของการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะ โดยเราจะนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับ จะมีค่าเท่ากับเศษสี่สิบคูณห้าสิบทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบคนค่ะ ดังนั้นมีคนชอบชานมไข่มุกอยู่ยี่สิบคนค่ะ มีคนชอบน้ำส้มร้อยละสามสิบหกหมายความว่าอย่างไร ร้อยละสามสิบหกของจำนวนคนทั้งหมดเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยของจำนวนคนทั้งหมด ถ้ามีคนทั้งหมดห้าสิบคน จะมีคนชอบน้ำส้มกี่คน มาดูกันค่ะ เศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยของคนห้าสิบคน มีค่าเท่ากับเศษสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยคูณห้าสิบ เราจะใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ โดยที่เรานำตัวเศษมาคูณกับจำนวนนับค่ะ ก็จะได้เป็นเศษสามสิบหกคูณห้าสิบทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับสิบแปดคนค่ะ ดังนั้นมีคนชอบน้ำส้มอยู่สิบแปดคนค่ะ ต่อไปนะคะ มีคนชอบกาแฟร้อยละยี่สิบสี่ หมายความว่าอย่างไร ร้อยละยี่สิบสี่ของจำนวนคนทั้งหมด เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยของจำนวนคนทั้งหมด ถ้ามีคนทั้งหมดห้าสิบคน จะมีคนชอบกาแฟอยู่กี่คน มาดูกันค่ะ เศษยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยของคนห้าสิบคน มีค่าเท่ากับเศษยี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยคูณห้าสิบ เราจะใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับมานะคะ ซึ่งเราจะนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับ ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบสี่คูณห้าสิบทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับสิบสองคน ดังนั้นมีคนชอบกาแฟสิบสองคนค่ะ ค่ะ จากกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ การหาร้อยละของจำนวนนับ อาจทำได้โดยเขียนร้อยละในรูปเศษส่วน แล้วหาเศษส่วนของจำนวนนับนั้นค่ะ ค่ะนักเรียน ครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกันนะคะ มีทั้งหมดสามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง ร้อยละสามสิบห้าของน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัม ข้อที่สอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันสี่สิบลิตร คิดเป็นกี่ลิตร และข้อที่สาม ร้อยละห้าสิบของสี่ร้อยห้าสิบวัน กับร้อยละสี่สิบของหกร้อยวัน ต่างกันกี่วัน โดยระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมนั้น ให้นักเรียนกดหยุดพักไว้ก่อน และเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วค่อยกดเล่นต่อค่ะ แล้วเราจะมาเฉลยพร้อมกันค่ะ ค่ะนักเรียน เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ร้อยละสามสิบห้าของน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม คิดเป็นกี่กิโลกรัม มาดูกันค่ะ ร้อยละสามสิบห้าของน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมมีค่าเท่ากับเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยของน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม ดังนั้นเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยของน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมก็จะมีค่าเท่ากับเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเราจะใช้ความรู้เรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ โดยนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับก็จะได้เป็นเศษสามสิบห้าคูณสองร้อยทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบกิโลกรัมค่ะ ดังนั้นร้อยละสามสิบห้าของน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมคิดเป็นเจ็ดสิบกิโลกรัมค่ะ เรามาเฉลยข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันสี่สิบลิตรคิดเป็นกี่ลิตร มาดูกันเลยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันสี่สิบลิตรมีค่าเท่ากับเศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยของน้ำมันสี่สิบลิตร ดังนั้นเศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยของน้ำมันสี่สิบลิตรก็จะมีค่าเท่ากับเศษแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณสี่สิบ เราก็จะอาศัยความรู้เรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ โดยนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับก็จะได้เป็น เศษแปดสิบคูณสี่สิบทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสองลิตรค่ะ ดังนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันสี่สิบลิตรคิดเป็นสามสิบสองลิตรค่ะ ค่ะ เรามาเฉลยข้อที่สามกันนะคะ ร้อยละห้าสิบของสี่ร้อยห้าสิบวัน กับร้อยละสี่สิบของหกร้อยวัน ต่างกันกี่วัน ไปดูกันเลยค่ะ ร้อยละห้าสิบของสี่ร้อยห้าสิบวัน มีค่าเท่ากับเศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยของสี่ร้อยห้าสิบวัน ดังนั้นเศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยของสี่ร้อยห้าสิบวัน ก็จะมีค่าเท่ากับ เศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณสี่ร้อยห้าสิบ เราจะใช้ความรู้เรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ โดยเราจะนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับ ก็จะได้เป็นเศษห้าสิบคูณสี่ร้อยห้าสิบทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อยก็จะได้เป็นสองร้อยยี่สิบห้าวันค่ะ ต่อไปนะคะ ร้อยละสี่สิบของหกร้อยวัน มีค่าเท่ากับเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยของหกร้อยวัน ดังนั้นเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยของหกร้อยวัน ก็จะมีค่าเท่ากับเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อย คูณหกร้อย เราจะใช้ความรู้เรื่องของ เศษส่วนของจำนวนนับอีกเช่นเคยนะคะ โดยนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับ ก็จะได้เป็นเศษสี่สิบคูณหกร้อยทั้งหมดส่วนหนึ่งร้อยก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อยสี่สิบวันค่ะ ดังนั้นร้อยละห้าสิบของสี่ร้อยห้าสิบวัน กับร้อยละสี่สิบของหกร้อยวัน ต่างกัน สองร้อยสี่สิบ ลบสองร้อยยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ สิบห้า วันค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ครูมีการบ้านมาให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ จำนวนทั้งหมด สอง ข้อค่ะ โดยข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนหาร้อยละของ เจ็ดสิบ คะแนน คิดเป็นกี่คะแนน ข้อที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็นกี่บาท นักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย นักเรียนหมั่นฝึกคิด ฝึกฝน ฝึกทำ จะได้เก่งๆค่ะ ค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การหาร้อยละของจำนวนนับ อาจทำได้โดยเขียนร้อยละในรูปเศษส่วน แล้วหาเศษส่วนของจำนวนนับนั้นค่ะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า สิ่งที่ครูได้นำความรู้มาให้นักเรียนในวันนี้ นักเรียนจะได้รับความรู้ได้ไม่มากก็น้อยเลย แล้วเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ